กราบสวัสดีมิตรรักแฟนๆ MotoGP ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับผม BugTle ครับในเกม MotoGP ยี่สิบสี่ มื้อนี้นะครับเฮามาที่ประเทศฝรั่งเศส สนาม Le mans อากาศมื้อนี้ สิบเจ็ด องศาครับ อุณหภูมิของ track ยี่สิบหก องศาคือเก่า มื้อนี้นะครับเฮามากับเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราหนึ่งเดียวในประเทศไทยในรายการ โมโตจีพี รุ่น โมโตทู ครับ
Engineers and mechanics are making their crucial final checks before the start.
มื้อนี้นะ ครับสมเกียรติออก สตาร์ทในอันดับที่ สิบสาม qualify ได้บ่ค่อยดีปานใดไปครับ ไฟแดงติดถาไฟแดงดับ จังหวะนี้ ไปครับ ดับแล้ว ออกสตาร์ทมาครับ โอ้โห ไปครับอันดับสิบสี่แซงมา โอ้โห เหยียบ track limit ไปอันนึงครับ เสียบใน สวยครับ ยศย่อย ไปครับ ข้างหน้าเป็นกาเซีย กาเซีย สมเกียรติเฮาบานออกไปครับพี่ก้อง ไปครับ รถแรงกว่า รถแรงกว่า โอ้โห ยกลึกๆมากครับพอเป็นหยังครับบานครับ ยังกลับเขาไล่ได้ ไปต่อครับ เกียร์สี่เบรกมาครับ อยู่ข้างหลังกาเซียอยู่ โค้งคูมา เปิดออกมา สวยงามครับ ไปต่อครับ ใส่พลังดูดข้างหลังกะโอกุระที่เมดเก่าเฮาเดี๋ยวชิเคนมาจังหวะนี้ยดย่อยครับ อือหือ ไปต่อครับ เข้าโค้งขวามาแล้วก็จะมีพลิกซ้ายข้างหน้า สวยครับ ขอคันเร่งไปบิดออกไปครับ เบรกลึกๆมา โอ้ยดย่อยครับจังหวะนี้ ไปครับ หลังกาเซีย ตามกาเซียอยู่ สองร้อยไปครับ ดูดมัน โค้ง high speed ขวาเขาถอนเกียร์ห้า เกียร์สี่ เกียร์สาม เกียร์สอง เบรกครับ โอ้โห ดูดกาเซียหน่อย กีดกัน บานออกไปถือ track limit แปดหนึ่งครับ โค้งล่าชาเปลว ข้างหน้าเป็นโทนี่ โอ้โห บานออกไปจังหน่อยครับ กาเซียเสียบเข้ามา เราต้องตีคู่ไป ยกลึกกว่าครับ โอ้โห บานจังหน่อยครับ เปิดโค้งเขาเปิดโค้งดีกว่าครับ บังไล่ไป โอเคครับ ไปหาโทนี่ครับ ออกโค้งมาโอ้โห ไปต่อครับ เกียร์ห้าครับ สองร้อยหกสิบ เบรกลึกๆโค้งซ้ายชิคเคนขวาปั๊บ เข้างามครับหยดย้อยครับไปอีกรอบนึงครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ ศูนย์จุดห้า สมเกียรติจันทรา หนึ่งเดียวในโมโตทูครับประเทศไทย ไปต่อครับ เปิดโค้งมาแล้ว ซองเบิงปลายทางขวามือจังหน่อยครับ ปลายแรก ผ่านไปแล้ว รอบที่สามครับผม เขาซิเคนดันล็อบ ซิเคนดันล็อบครับซื้อโค้งครับ ข้างหน้าสิเป็นโค้งราชาเปลวครับ นี่ครับโค้งราชาเปลวลงเนิน ปีนเป็กมาจังหน่อย ไปต่อครับ ศูนย์จุดห้า อยู่อันดับที่ห้าอยู่ตอนนี้ ยดย่อยครับตามท้องเรื่องไปครับ ขี่ลายนอกมา โยกลึกๆมาครับเบรกอยู่หรือเปล่า โอ้โหอยู่ครับ ไปต่อครับเปิดโค้งออกมา โอ้ยังอยู่ซ้ำเก่าครับ ศูนย์จุดห้าคือเก่า เกียร์หามาสองร้อยหกสิบเบรก โอ้ โอ้มีคนล้มครับ โอ้โห โลเปส ไปแล้วครับ โลเปสโอ้โห น่าเสียดายครับแต่บ่เป็นหยังครับมีผลดีต่อสมเกียรติจันทราของเรา โอ้นี่ ข้างหน้าคันเฮาแซงได้ขึ้นโพเดียมแน่นอนครับ ตามติดมา ตามติดมา ศูนย์จุดสาม ครับข้างหลังตามเอา ศูนย์จุดห้า เอาถิ่มมา ขวามาโค้งแรก ชิคเคนครับดันล็อบ โอ้โหเหยียบ track limit ครับไปสามขีดแล้วฮะ สี่ขีดแล้ว โอ้โหถึกหลายครับ ไปครับ ศูนย์จุดสี่ ครับตอนนี้ โอ้ ปาเต้นแลบเป็นของเฮาครับสมเกียรติจันทรา เปิดโค้งมาโอ้โหจุดย่อยครับจังหวะนี้ ยอมครับ สมเกียรติจันทราออกโค้งดีมากครับ เบรกลึกๆมาครับ โอ้โหทำได้ดีครับดีครับ โอ้โห เริ่มชิดเข้ามาได้แล้วครับ เริ่มชิดเข้ามาได้แล้วครับ คาดการณ์ว่ารอบหน้าสีแซงแท้ครับจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายในรอบที่สี่ โค้งสุดท้ายมาแล้วครับ รอบที่ห้าไป สมเกียรติ คนไทยของเรา เหตุผลงานในระดับโลกครับ ไทยก็มีดีกัน แต่ว่า track limit เท่ามีสี่ขีดครับอย่าประมาท บานออกไปครับบ่เป็นหยังครับ เปิดโค้งมาได้ดี ถ่ายออกหน่อยนึงบ่เป็นหยังครับ ต้องค่อยๆเบรกครับค่อยๆเบรกครับยางเขาเริ่มสึกหรอครับ ไอ้ข้างหน้าเขาตีคู่ก่อนมีคนล้ม sector สองครับ น่าจะข้างหลังเขานะ เบรกลึกๆมาครับ ออกโค้งมา โอ้ข้างหน้าสองร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เขาชิเคนซ้ายขวา ออกมา โค้งซ้ายมาจังหวะนี้ โอ้โหข้างหลังเห็นข้างหลังไวๆครับ เห็นข้างหลังไวๆเมื่อกี้ โอกุระแน่นอน ป้ายบอกสัญญาณว่า โอ้โหแนมบ่เห็นครับไปไวโพด รอบสุดท้ายครับผม ปีนเบรกมา เบรกลึกๆมาครับ ผมเกียร์ที่ขึ้นโพเดียมได้บ่ ไปลุ้นกันครับโอ้โห สะบัดเล็กน้อยครับโอกุระมา เอาต้องยกครับ ต้องยกครับแบบนี้ มีคนล้มไปใน sector ที่หนึ่งครับธงเหลืองครับ โอเคครับหายแล้วครับ โอ้โห ถือหมู่เก่าอย่างโอกุระครับ ทีมเมทเก่า ตอนนี้ไปขี่ เอ็ม ที ครับ ยกลึกๆมาครับ ยกลึกๆมา โอ้โหบ่ฮอดครับ โอ้ยพี่น้อง โอ้โห เกือบเหยียบ track limit ครับ แต่ว่าเปิดโค้งออกมา โอ้โหโอกุระยืดครับ แบบนี้เสียหายครับ กลับมาอยู่ในอันดับที่ห้า โค้งชิเคนโอ้โอกุระเกือบล้มครับ ไปต่อครับ โค้งนี้แหละครับ สมเกียรติจันทรา เขา โอ้โห บานหน่อยนึงครับ ได้แน่ครับ บางไล่ เขาจะเสียบนอก มาครับ โค้งสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วครับ ออกโค้งมา โอ้โห ถึงสกิดหน่อยนึงครับ ไปแล้วครับ โอ้โห จบไปแล้วครับ สมเกียรติจันทราครับ โอ
Let's take a look at the final standings of this Moto two race.
้ มา เบิ่งตารางคะแนนครับ มาเบิ่งอันดับครับ
The riders are returning to the pits and will soon join them from Parc Ferme for the usual post-race interviews.
เฟอร์มิ นอเดแก อยู่อันดับที่หนึ่ง เวลตีที่สอง อโบลิโนที่สาม จันท่าโฮที่สี่ครับ โอกุระที่ห้าครับ เฉือนไปนิดเดียวครับ กาเซียที่หกครับ โจโรเบิร์ตที่เจ็ดครับ เจคดิกสันที่แปด กอนซาเลสที่เก้า เกวาล่าที่สิบ โอ้ คนไทยเฮาครับ อยู่อันดับที่สี่ครับ เจอกันไหมใน อี พี หน้านะครับ มาเบิ่งกันครับว่าผมสิเล่นผู้ใด ถ้ามักก็กดไลค์ ถ้าแม่นก็กดแชร์ผม ถ้าถูกใจแฮงๆก็กดติดตามแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไว้พ้อกันใหม่ครับ